อ่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีกันอีกเที่ยหนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เช้าของวันจันทร์เนาะค่ะ สวยมาแล้วเริ่มจะสวัสดีเที่ยงแล้วได้บ่าเนี่ย มื้อเช้านี่ตีห้า <laughs> มาลงสายด่วน <laughs> มาตีสองก็ตัวแม่ครัวบลุกใส่ตีสองเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา มื้อนี้แม่ครัวเคยบอกว่า วันหวยออกหรือใกล้วันหวยออกจะมีสายด่วน มักจะมีสายด่วนแล้วก็สายใหม่ๆแล้วก็สาย ออกก่อนเที่ยงสายด่วนมาเร็วๆ อ่าสายเร็วสายวิ่งมาหลายประเภทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ มาแปลกๆ จากพระอาจารย์ ด่วนๆเด้อนี่ ที เอ เค ว่าซั่น สายด่วน ที เอ เค โอ้ยแม่ครัวก็เขียนภาษาอังกฤษบ่เป็นเนาะ เออแต่ภาถ้าภาษาไทยก็ได้สะกด พี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังได้อัน คอมเมนต์บอกอยู่ว่าเขียนจังซี่เด้อตัวนี้เออ บานนี้สิไม่แม่ครัวเขียนภาษาอังกฤษแล้วโลดแล้วบัด <laughs> ไว้แม่ครัวก็ใส่ภาษาไทยเลยแล้ว ที เอ เค นี่จบว่าซั่นแล้วล่ะเออสายาเพิ่นสายาเพิ่น แม่ครัวเขียนภาษาอังกฤษบ่เป็น ก็เลยใส่ ที เอ เค เป็นภาษาไทย ถ้าผู้ใดอาจเขียนภาษาอังกฤษได้ก็คอมเมนต์มาบอกแม่ครัวเด้อแม่ครัวก็สิเฮ็ดไว้บัดนี้ อันตัว A นะพ่ออูจักอยู่ตัว T ตัว K ตัวใดเนาะ ตัว A นั่นพ่อหูจักอยู่เออ แต่ว่าตัว T ตัว K เนี่ย คอมเมนต์เขามาหาเบิ่ง อันเว้าเรื่องคอมเมนต์คอมเมนต์มาบอกแม่ครัวในเด้อ ว่าเขียนจังไดสิได้ระบุไว้ภาษาอังกฤษให้เพิ่นไว้ บ่เรื่องคอมเมนต์แม่ครัวบ่ได้ตอบคอมเมนต์เด้อค่ะมื้อนี้ยากเมื่อวานนี่ก็ได้ตอบบ่บูลืม ตื่นขึ้นก็ฟ้าวมาออกคลิปให้พี่น้องยังบ่ทันมีเวลาตอบคิดเวลาเฮ็ดกับข้าวก็ยังบ่ทันมีอยู่ค่ะพี่น้องต้องฟ้าวลงสายด่วนให้พี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ทันลอตเตอรี่พี่น้องอืม ย่านคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ปาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวนั่นย่านบ่ทันลอตเตอรี่แม่แม่ครัวก็ต้องฟ้าวลง ด่วนๆขันมาเวลาใดลงเวลานั้น เอา แม่ครัวสิพาไปเบิง สายด่วน ที เอ เค คลิปแรกเด้อห้ามถามว่าเคยเข้าบ่ เมื่อกี้นี่ก็บ่ได้คุยกันเพราะว่าฟ้าวลงคำว่าสายด่วนนี่คือบ่ได้คุยกันเลยล่ะ ห้ามถามแม่ครัวว่ารอบที่ผ่านมาเข้าบ่ ได้ตัวเลขแล้วแม่ครัวก็ฟ้าวลงว่าจะเข้าหรือไม่เข้านี่แม่ครัวก็บ่รู้ที่ผ่านมา เพราะว่าถ้าเป็นสายด่วนแม่ครัวก็ต้องฟ้าวลงอยู่แล้วไปเบิ่งพร้อมกันคันเฮาบ่มักเข้าพิจารณาไว้รอบรุ่นเฮาก็ต้องรอเฮาจังรอ ถ้าเอาน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอา ไปเบิ่งพร้อมๆกันสายด่วน ที เอ เค อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องวันที่สิบหก แม่ครัวเขียนภาษาอังกฤษบ่เป็นเด้อพี่น้องต้องเข้าใจ ตัว E นั่นพ่อหูจักอยู่ ตัว T กับตัว K นี่อิหยังบุ <laughs> สายด่วน วิ่งบน ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสิให้รวยทั้งประเทศว่าซั่นเพิ่นว่า ตัดเลนเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งสี่กับเจ็ดแสดงว่าเน้นที่เจ็ด เพิ่นว่าให้เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอนวิ่งสี่กับเจ็ด เพิ่นว่าเอาให้รวยทั้งประเทศว่าสั่น ตัดเลนคือตัดเลนตัวใดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดแปด ตัดเลนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนวิ่งล่าง หนึ่งอีกแล้วพี่น้องอุ้ย หนึ่งนี่ดังเป็นไห้เด้อพี่น้องเด้อ ดังเป็นดัง แห้งเป็นแห้งช่องแม่ครัว หนึ่งตัวเดียว อ้าวไม่กัน เอาค่ะพี่น้อง สำหรับ สายด่วน ที เอ เค สิบหกกันยาหกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งบนเจ็ดกับสี่อย่าลืม เพิ่นย้ำว่า เพิ่นย้ำว่าให้ตัดเลนสองหางคือเจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปดศูนย์เจ็ดแปด สี่หางเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปดศูนย์เจ็ดแปด อย่าลืมตัดเลนแล้วก็ส่วนสามตัวเพิ่นว่า จัดไปเลยจะให้รวยทั้งประเทศเพิ่นว่าเพิ่นบอกกับแม่ครัวว่างั้น ลง YouTube ให้ด่วนว่าซั่น เอา วิ่งล่างหนึ่ง จับคู่มีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเอา จัดไปพี่น้อง สายด่วน ที เอ เค แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งรอบหน้าพี่น้องเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกแม่ครัวเพิ่งเอามาลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นโทรหากันเดี๋ยวนี้ก็ว่างหูกันลงเลย เพราะว่ามือนี่เป็นมือตัดสินของ รัฐบาลไทย เอาให้พี่น้องโชคดีมือนี่ เฮงเฮงปังปังลำลำรวยๆสู้ขู่สู้คน ให้ได้กินได้ท่านให้เหลือกินเหลือใส่ให้ได้ไปกินไปท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วทำบุญเงินทองรั่วอ่าเงินทองบ่รั่วไหลไหลเข้ากระเป๋า ตลอดปีตลอดชาติเนาะค่ะพี่น้องเนาะได้มาแล้วทำบุญทำทานเหลือกินเหลือใส่เฮาก็ใส่บุญใส่ทานไป เอ้ามื้อนี้ให้พี่น้องโชคดีสู้ขู่สู้คนเด้อค่ะเฮงๆปังๆรวยๆอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวหน่อยค่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ